เฮ้ยฮายาก็
อุ๊ยฝั่งนั้น
I'm toxic อุ้ยทำไมเขา toxic อย่างนี้เนี่ย
อุ๊ยรุนแรงนะเขาอาจจะหยอกหยอกก็ได้ฮะ
<laughs>
รับไม่ได้เลยนะมากด warp ใส่ผมเนี่ย
นี่ขนาดไฮยาผมยังไม่เก่งนะเนี่ยบอกเลยถ้าหัวจะขนาดไหน
โอ้
ไปไหนกันไปไหนดีครับอลิสอุ้ยข้างบน
เหมาะสม แพนด้าไม่น่าไหวฮะกลับบ้านเลยได้ครับ
อุ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ผมโอ Monaliza Channel นะครับก็วันนี้นะครับผมจะกลับมาเป็นโมนี่อีกครั้งนะครับเพราะว่าวันนี้สปอนเซอร์ของเรานั่นคือแอป Lita นะครับผม Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับผมก็วันนี้นะผมจะมาหาสาวๆมาแบบมาเทรนเนอร์หรือว่ามาแบกผมสักหน่อยนะครับในวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะก็ลองกลับไปดูได้นะครับผม สำหรับใครไม่เข้าใจนะที่งงว่าโมนี่คืออะไร Lita นะครับแอปเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับก็คือแอปที่เราจะต้องเติมเหรียญเข้าไปเพื่อลงออเดอร์เล่นกับคนนั้นๆในแอปเขานะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับว่าจะเล่นกับใครบ้างในยามที่เราเหงาหรือแบบไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับเราก็ไปใช้บริการแอปนี้ได้นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมวิธีการเล่นของเราก็จะไม่เล่นแบบธรรมดานะครับเราจะไปเป็นไก่ให้เขาแบกนะครับให้ดูซิว่าเขาจะแบกเราไหวไหมนะครับน้องๆก็แบบไปเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยแบบไปให้เขาสอนเล่นอะดูซิว่าเขาจะรับความกดดันหรือว่าความอดทนกับเราได้ไหมนะครับผม น้องๆได้รู้ไง แล้วก็ทาง Lita นะครับเขามีโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับคนมาใหม่หรือว่าแบบคนเพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับผมเขาจะมีโปรโมชั่นลดให้ถึง 99% เลยนะครับน้องๆแต่เราต้องไปสุ่มวงล้อเพื่อลุ้นอีกว่าเราจะได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บได้เลยนะมันต้องไปสุ่มอีกทีนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมจากครั้งที่แล้วนะครับผมได้ลองเล่นแอปนี้ไปนะครับผมก็สาวๆแอปนี้ก็สามารถแบกได้คุยเก่งตลกเฮฮานะครับผมก็ครบเครื่องนะครับในยามเหงา Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับ
1 hour later.
มาครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมาหาเพื่อนเล่นกันนะครับผมแล้วก็หาสาวๆที่สามารถแบกผมได้แล้วก็เทรนผมได้นะครับเพราะวันนี้ผมจะเป็นไก่นะครับผมในแอปนี้ ไปหาสาวๆกัน ใครดีนะโหมีแต่มีคนให้เลือกเต็มเลยนะครับสำหรับเราเราก็ต้องกดไปเพศหญิงเท่านั้นครับ <laughs> เต็มไปหมดเลย เอ๊ะฟังเสียงหน่อย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากมีเพื่อนคุยหรือว่าอยากเก็บดาวนะคะชวนตอมมาได้นะตอมเล่นเมจป่าแล้วก็ carry นะคะ
โอ้ย3 ตำแหน่งเลยครับ
รออยู่นะทุกคน
ก็คือคนเลือกไปคนนี้คือเล่นได้3ตำแหน่งเลยนะครับน้องๆมา เราก็เริ่มทักแชทรักเกิดกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ แบก ROV หน่อยครับ อุอี สวัสดีค่ะบอสเล่นแรงหรือธรรมดาดีงับแน่ ธรรมดาก็ได้ครับ อุอี <laughs> สะดวก ตอนนี้เลยไหมครับ แน่นี่เราก็ต้องแบบหลายๆเจ้าหน่อยเราก็ต้องไปหลายๆเจ้านะเราไม่หาคนเดียวนะครับ ไปหลายๆคนนะครับน้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 มีขำด้วย
สวัสดีค่ะพี่คนไหนขาดป่าหรือ offlane สามารถมาลองออเดอร์หนูได้นะหนูพร้อมแบ่งนะคะ
เฮ้ยเราหา offlane ไป สวัสดีครับ อยากหาเพื่อนเล่นครับ เล่นไม่เก่ง แต่เล่นไม่หยุด ว่างไหมครับ แบบทำทรงดัชชี่เอ้ยทำทรงแบบโอปป้าหน่อยคุยหลายแชท สะดวกงับ โอเคเลยนะ ว่างค่ะโอ้โหให้หัวใจมาด้วยนะครับโอ้โหคุยแบบแชทหลายๆคนอย่างนี้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกลับไปอยู่สมัยหนุ่มๆ <laughs> สองแชทซ้อนอ่ะน้องๆเอาเล่นนะอันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้แค่เราแค่หาเพื่อนเล่นนะเราไม่ได้มาจีบเขานะครับ <laughs> โอเคว่างค่ะจัดไปลงออเดอร์ เรียบร้อยครับผม1คนนะครับ ลุยลุยยาฮู ลงออเดอร์จัดไป ลงออเดอร์แล้วนะครับน้องๆก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมลุย มาครับน้องๆเราก็ได้คนที่จะมาแบกเราแล้วนะครับเราก็จะแอปเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมแล้วก็ให้สาวๆเขาแบกเราสักหน่อยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะเขาจะแบกเราได้ไหมนะ ไปเจอสาวๆกันดีกว่าครับน้องๆเราก็อยู่กับสองสาวที่จะมาแบกเราแล้วนะครับผมนี่เลยขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เขาชื่อป๊อปนะคะ มาจาก
ป๊
Lita ค่ะ
อปนี่คนซ้ายคนขวาครับ
คนซ้ายครับ
โอเค คนขวามาเลยครับ
สวัสดีครับหนูชื่อซันนี่นะคะเล่นป่าครับจากแอป Lita นะคะ
อุ้ย เล่นปากครับอุ้ยตัวแบกครับผมโอเคครับเราก็ได้รู้จักสองสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง มาครับผมเราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาวๆเขาเล่นอะไรกันบ้างเนี่ยเล่นอลิสกับคีล่า
คือแบบ ใครจะตายก่อนกันวันนี้เฮ้ย
อุ้ยเราเจอแบทแมน
เดี๋ยวนะ
ระวังนะครับแต่ระวังแถบเอลสูงด้วยนะคะถ้าเห็นแถบจะยืนเหยียบแถบเลยครับแล้วมันจะหาย
อ๋อโอเคครับไอตัวแท็บเหรอครับ
เฮ้ยเขากันโดน
ใช่ครับมันแถบเหมือนเป็นสีแดงๆตรง
ใช่
map นะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราไม่เหยียบมันแล้วก็จะแบบ เราแบบจะเปิด map ให้ฝั่งตรงข้ามเห็นเราได้ง่ายขึ้น
ทริคในการเล่นไหม
อาจจะเป็นใช่ <laughs> อาจจะเป็นทริคฮะแต่ว่าทุกคนก็แบบเหยียบกันตลอดฮะเพราะว่าเพื่อไม่ให้เขาเห็นเราในตรงแมปนะฮะ
ครับ
บนอย่างเดือด บนเดือดมาก
แล้ววันนี้ผมต้องออกอะไรต่อครับ
อันนี้รอเดี๋ยว
พอออกรองเท้าเสร็จแล้วก็ขึ้นทารอนได้เลยฮะ เอลสูวัยรุ่นยืนซูม
เฮ้ย
เล่นได้นะครับลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยเอามาเลยครับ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 
เอาได้ เอาได้สวยสวย
โอ้ย โอ้ยโหดมากเลย
สวยสวย เอ้ยเอ้ยหนูแตก
เกิน คนหิว
โหดจริงๆเลยนะเนี่ยชิ้นต่อไปเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรกระพริบบนหัวครับ
มานะคะ
ครับแต่ว่าตอ่นนี้
นี อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้แถบค่ะ
ฟังนะครับหนูว่า
อ๋อแถบนี่ว่า
แอดลงนะครับ
ให้แต่แบบว่า
อุ้ยเอามันด้วยครับเอามันได้ไหมครับเอามันได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ว่าปอมไม่
แล้วก็
เฮ้ยสวย
สวยครับ
ผม
แล้วก็
ผมทำอะไรเนี่ยผมทำอะไรอยู่อ่ะ อุ้ย
เฮ้ยอันติแบบโหดมาก
ป้อมแรงนะครับ
เมื่อกี้ผมทำอะไรอ่ะกดมั่วเลยอ่ะ
เมื่อกี้เธอคุย
คุณอาบิดฮะ คุณอาบิดฮะเป็นอันตีของฮายาครับ
แรง
ฝั่งนั้นเขาเหมือนจะแบบมาสี่มาห้า แป๊บนึงนะบนรอแป๊บนึงนะครับ
พยายาม
อุ้ย
เรายังไม่ได้เพราะเราได้รับ
อุ้ย โหตายเลย
ขอโทษ
ไหนนะ
ระวังนะคะข้างล่างสาม
วันเนอร์อยู่บนครับล่างสามเมื่อกี้ล่างสาม
อุ้ย
อย่าเดินตรง
หายตัวหนึ่งนะ
อุ้ยเยอะจังอุ้ยเอามันได้ไหม
นี้
ได้ครับได้ครับเล่นได้ครับ สวยครับ
อุ้ยผมอีกแล้วผมทำอะไรอีกไปแล้วเนี่ยหมุนน่ะ
โห
สวยสวยมากเลยสวยมากเลยครับสวยมากเลยสวยมากเลย
โหด
อุ้ย มันแรงจัง
แต่ว่าเขาแรงมากเลยเอลสูเนี่ยครับแท็บมันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมายืนเหยียบตรงนี้เลย
โอเคเลยนะ
ออกไป
หนึ่ง
ช่วยเพื่อนบ้าง
โอเค ผมต้องไปช่วยเพื่อนบ้างใช่ไหม
พยายามรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับพอดีล่างโอเคเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่า
อุ้ย
ล่างกับบนแตกแล้วไม่สลับเลนก็ได้ครับอุ้ยระวังนะครับระวังนะครับ
เฮ้ยเข้มปัดว่ะ
ดีนะดวงดีเมื่อกี้ดวงดี อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา มาซ้อนนะน้องซ้อนนะซันซันมาซันมาครับซันมา
โอเคครับโอเคครับเอามัน
สวยหนูเจ็บมาก
ลุยเอาไหม
อุ้ยตัวถือปืนไอตัวถือปืน
เฮ้ย เฮ้ยบน โอ้ยสวยเกินชายา
มีแท็บนะฮะแท็บตรงแมปหาสีแดงๆอุ้ยระวังระวังแบทแมนครับพอดีมันเป็นตัวที่หายตัวได้แล้วก็แต่เราจะสังเกตง่ายๆเวลามันอันติก็คือมันจะขึ้นเหมือน ค้างคาวค่ะ เป็นสีดำ
โอเคเลยนะ
ๆเราจะสังเกตได้ง่ายมาก
ข้างล่างเยอะมากเลยอ่ะ
เราต้องรอลมเราเปิดแมปฮะเราถึงจะเห็นแบทแมน
อุ้ย
โอ้โหกลางอย่างตัว
เพื่อนตาย
กลางเยอะกลางเยอะมาก
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ฮายาทำไมตายอื้อ
ไม่ ทำไมละหนูทำไมละหนูทำไมละหนูคนเดียวไม่นะ
อื้อ
มันตึงแล้วว่าทำไมมันโหดจังฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ครับเพราะเขามีของ
ไอตัวสีแดงๆนี่ผมเอาไปเลยนะครับตัวสีแดงเนี่ย
ถ้าเขามีแล้ว
เฮ้ย
ได้เลยครับมันเป็นบัฟแดงค่ะส่วนบัฟแดงก็คือ พอดีฝั่งซันฟาร์มเอ้ยซันฟาร์มใช้ บัฟฟ้า
นี่มันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ดูมันวาง
เอ้ยเจ็บ
แล้วทำไมมัน warp มันมอบเหรอมัน
เอ้ยขอโทษ
warp มอบเหรอ แล้วกลับไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เวลาที่เพื่อนตายเยอะเราถ้าเราเหลือกันน้อยแล้วก็ขวัญกันป้อมไว้ก่อนฮะ อุ้ยอู้หูสวยมากเลยอันตี้ยังสวย อุ้ย
แอมท็อก เฮ้ยฮายาก็
อุ้ยฝั่งนั้น
I'm toxic อุ้ยทำไมเขา toxic อย่างนี้เนี่ย
อุ้ยรุนแรงอ่ะเขาอาจจะหยอกหยอกก็ได้ฮะ
<laughs>
รับไม่ได้เลยนะมากด warp ใส่ผมเนี่ย
นี่ขนาดไทย
โอ้
ไม่เก่งนะเนี่ยบอกเลยถ้าหัวจะขนาดไหน
ไปไหนกันไปไหนดีครับอลิสอุ้ยข้างบน
เหมาะสม แพนด้าไม่น่าไหวฮะกลับบ้านเลยได้ครับกลับกันบ้านได้ครับ
อุ้ย ไม่กล้าเดี๋ยวก็แพ้แล้วครับห้องเนี้ย
อันนี้ต้องกลับแล้วครับจังหวะนี้ต้องกลับแล้ว กลับบ้านเรารักเราอยู่
ไปกลางกันครับฮายา เฮ้ย
ตายแล้วครับแบบนี้ผมว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับสวย
แน่นอนอุ้ยตูเลนอยู่นี่ตูเลนอยู่ตรงนี้ครับไอตัวไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือไฟฟ้าสถิตระวัง
อุ้ย ทำไมมันโหดจัง
โอ้โหทั้งตายอุ้ย
ฮายาระวังนะ
ระวังนะครับโอ้โหมันทันเดอร์เบิร์ดใส่เมื่อกี้
เฮ้ย ฮายาก็คือแบบนี่ขนาดเป็นผู้เล่นใหม่นะคะเนี่ยเกิน
ฟุกครับฟุก
ใช่ไหม
ฟุกเฉยๆครับ
โอเค
อุ้ยอุ้ยผมเห็นแวบๆนะมันเข้าบ้านเราใช่ไหม อุ้ย
อุ๊ยเดี๋ยวขอโทษ
อุ้ย
คือแบบว่า
ไม่รู้ไม่คิดว่ามันอยู่ตัวเดียว <laughs> อุ้ยอุ้ยทำไมมันตัวนี้มันเก่งจังอะวันเดอร์
อ๋อ
เฮ้ย
เจ้าสาวอเมซอน
มา สวยฮะ
เจ้าสาวอเมซอนนี่ว่า
มาเดินกับเขา
เกมเราจะตึงอีกแล้วแบทแมน
เฮ้ยเขาเปิดแมป
สวยครับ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 
แตก
ข้างหลังเฮ้ยเดี๋ยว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 
ระวังระวังแรงนะครับระวังแรงนะครับ
ปอบกันให้
สวย สวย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 ระวังเอลสูฮะสวย
เดี๋ยวก็
วู้
คือ
โอ้ยวันเดอร์มันแรงมากมันเสียบผมทีเดียวตายเลย
คือเกินไปไหมเดี๋ยวก็
กันได้ไหมครับคีล่า
ได้ครับได้ครับไว้ใจเลยกันป้อมเรื่องกันป้อมถนัดแต่เรื่องชนะไม่เท่าไหร่
<laughs>
ฮายาเราลุยเธอต้องเดินกับเรานะเธอจะได้ไม่ตายโอเคปะ
ได้ครับได้
ห้าม ไหลออกนอกลู่นอกทาง
โอเคครับ
พี่หมวยดูแล้วลมดูแล้วลมดูแครี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อุ้ย ชิบหายละ
เดี๋ยวคนดูแลหายไปไหน
เธอต้องเดินกับเรานะ เธอจะได้ไม่ตาย
ได้ไม่ตายได้ไม่ตาย
ชิบหาย
ทำไมตายคู่
<laughs>
คนเรามันก็มีพลาดกันบ้าง เดี๋ยวก่อน
โอ้โห มันเข้ามาตีเราในป้อมเลยฮะเอาเอลสูครับเอลซิมก่อนฮะ carry มันตีป้อมแรงมากเลยครับ
ผมเคลียร์คิวแล้วครับ
สวยครับ
เฮ้ย ก่อน
เป็นนะครับป้อม
คือทีม โหดเกิน
ระเบิด
ผมมันเอา3ทางโอ้โหมัน toxic จัดเลยทีมันอะ
พยา เฮ้ยฟังให้เขาหน่อยขอบคุณค่ะ
บังแล้วครับบังแล้วครับ
อย่างสวย เฮ้ยเราแบบว่ามันจะสามารถจบได้ปะวะ <laughs> ไม่ได้
ส่งไม่ได้
เอานี่ครับ
เพราะว่ามันใกล้
เราเอาสีม่วงๆไหมสีม่วงๆอะครับ
เอาได้เอาฮะเอาฮะ
อ๋อ ครับผม
คือจะ
เราไปตีสีม่วงๆกันดีกว่า
คือ ปะ อันนี้เป็นแบบคองนะคะแบบ เออเขา
เป็นได้
โอเค
ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ไปตีคองกัน
คือถ้าหาความรู้จักเขาก็ยาก
ไปมาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่นี้เดี๋ยวแบทแมนมันเดินมาครับ
ใช่เฮ้ยแต่ปอมอังกฤษอยู่5
ตรงนี้แหละครับ
วิ
โอเคทันนะครับเดี๋ยวมันเดินมา
ปอมแบบอีก
นี่ไงนี่ไงเอลซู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 โอเคครับสวยครับสวยครับลายหนึ่งครับ
โอ้ยเขาจะฟังอะ
อ่ะพี่เอลขอเยอะเอลขอเยอะหลัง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 
ตายของครับ
มาเลย
สวยครับสวยครับเพื่อนเราสวยครับ เห็นมวยไหมครับมวยอยู่ L ขวามวยอยู่
แพ้
L ขวาครับมวยอยู่ L ขวา
เอาของ เอ้ยโหนึกว่าแบบ
สวยครับ
สวย
แต่มาเลย
สวยครับสวยครับ
carry แบก carry แบกทีม
โอเคครับ แทงป้อมครับแทงเลยแทงเลยครับถ้าอยากชนะแทงป้อมครับ
อ๋อเอาเข้าไปเลย
โอเค
เฮ้ยคือแบบ
เฮ้ยเราชนะ
เกินไปปะเนี่ย
ดีมากเลย หูยเมื่อกี้แบบว่าคือแบบ แบทแมนเล็งคีล่าไปเยอะมาก
โหดจริงๆเลยนะครับเทรนเนอร์เนี่ยเทรนเนอร์เรานี่โหดจัดๆ
อุ้ย แต่ carry เราได้ MVP นะคะโหเขาเรียนรู้
ฟุกครับฟุกครับเมื่อกี้หลานผมเอาไปเล่นนะครับผมมาละ
โอ้โหแต่ว่าเขาเรียนรู้ไวมากเก่งครับเก่งมากเลย
เฮ้ย แลได้นิด
อ๋อเมื่อกี้
คือดูแลได้แบบนิดนึงจริง
ผมไม่ได้เล่นเองครับเมื่อกี้หลานผมเล่นแล้วผมนั่งพากย์ครับ
อ๋อหลานเก่งมากเลยหลานเก่งมาก
ๆยอดตบมือ
<laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์เมื่อกี้นะครับเขาก็สอนผมดีมากแล้วก็แนะนำผมอย่างดีเลยนะปกป้องผมอย่างดีเลยน้องๆเห็นยัง ก็ถ้าใครอยากหาคนเล่นด้วยหาคนแบกหาคนแนะนำนะครับก็อย่าลืมแอปนี้ได้เลยนะครับ Lita นะครับผมมีแบบสาวๆตรึมสาวๆตรึมผมบอกเลยโอเคก็สำหรับน้องคีล่าเมื่อกี้กับน้องอลิสเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นชื่ออะไรนะครับในแอป
ชื่อป๊อปหมวยนะคะ เล่นอลิสครับผม
ป๊อปหมวยเล่นอลิสนะครับที่แบบว่าพาผมไปตายบ่อยๆอ่ะนั่นแหละ
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งสำหรับคีล่านะครับที่แบบ train ผมทั้งเกมเลยนะครับน้องๆชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะเราเล่นคีล่านะเราชื่อซันนี่ครับ
ซันนี่นะครับผมน้องซันนี่นะครับเล่นคีล่านะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสาวสวยทั้งสองคนมากเลยนะครับที่มา train แล้วก็มาเล่นด้วยกับผมในวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะที่ออเดอร์มานะคะ ขอบคุณมากเลย
โอเคครับ
มากค่ะยาโนหนึ่งเกิน
<laughs> โอเค
ฝากมาเล่น Lita กันเยอะๆนะคะ เพื่อนเยอะมากสาวๆสวยเยอะมากครับผม
ขอบคุณนะคะที่มาเล่นด้วยกันวันหลังมาให้หนู train ใหม่นะคะหนูถนัดป่าแล้วก็เลนสามารถ train ได้ทุกคนเลย
โอเคครับก็อย่าลืม Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับน้องๆเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย